สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ จริงๆวันนี้นะครับ ผมว่าจะไปที่วัดอโศการามนะครับอำเภอบางปู แต่ว่าด้วยโควิดนะครับ จึงทำให้เปลี่ยนแผนนะครับ เพราะว่าหลายๆที่ก็มีการตั้งด่านตรวจนะครับ ตั้งด่านตรวจเพื่อ ป้องกันการกระจายการระบาดของโควิดนะครับ วันนี้นะครับผมดีใจมากครับผม คืออยากจะทำคลิปขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้การติดตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ชาย ช่อง IT and Travel by สมปราดนะครับ แล้วก็น้องสาวนะครับ ช่อง Kiwi by Family บ้านเราครับผม ทั้งสองท่านนี้นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็คอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคหรือว่าการปรับปรุงสิ่งดีๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้การถ่ายทำคลิปราบรื่นแล้วก็มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นครับผม และที่สำคัญครับผม ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้การติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับทำให้ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก้าวมาถึง 1,000 sub ในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันดีๆนะครับ วันขึ้นปีใหม่ปี 2564 ครับผม ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับผมนะครับ ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เกือบ 1 ปีเต็มนะครับ ก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ทำคลิปหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะนำมาอัพเข้าสู่ช่องของตัวเอง แล้วก็ เพื่อที่จะทำให้ คลิปของเรานะครับเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมนะครับกับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆการติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรนะครับให้เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ จงประสบแต่ความโชคดี นะครับ มีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผม อย่าลืมนะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ